เนื้อเค้กของเรา จะมีริ้วรอยของโกโก้ด้านในนะคะ สวยๆนี่นะคะคือส่วนผสมที่จะทำเค้กมามัวคูเคิลนะคะเดี๋ยวอันนี้คือ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะใช้สองร้อย สองร้อยกรัมนะคะทุกคนเดี๋ยวส่วนผสมนี้จะเขียนให้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือมาการีนนะคะมาการีหนึ่งใช้สองร้อยกรัมเช่นเดียวกันไข่ไก่สามฟองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งใช้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะจากนั้นก็จะเป็นผงวานิลานะคะทุกคนจะใช้แบบซองแบบนี้เป็นกลิ่นน้ำตาลวานิลาก็ได้หรือแบบก้านแบบน้ำหยดน้ำก็ได้นะคะเพื่อใช้กลิ่นเนาะแล้วก็จะมีเกลือนะคะเกลือใช้แค่เศษส่วนเสี้ยวของใบมีดนะคะนิดเดียวหนึ่งส่วนสี่ของช้อนชาแล้วก็จากนั้นก็คือผงโกโก้นั่นเองนะคะเพื่อจะทำลวดลาย ตามสเต็ปนะคะก็ใส่เนยลงไป นะคะ ใส่น้ำตาลลงไป นะคะ กลิ่นวานิลาลงไป นะคะ แล้วก็ ปั้นรวมกัน เสร็จแล้วนะคะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะนิดนึงอุ้ย อันนี้เยอะไป เดี๋ยวใส่นิดนึงนะคะใส่นิดนึงแค่ปลายมีดพอ นิดหน่อยนะคะจะใส่ทำไมล่ะใส่แค่นี้โอเคค่ะจากนั้นนะคะเริ่มใส่ไข่ไก่นะคะลงไปทีละฟองนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยๆปั่น โอเคค่ะปั่นทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะเหลือแต่แป้งของเรานะคะอุ้ยสะดุดแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะทุกคน นี่แปะแป้ง <laughs> ก็ค่อยๆใส่ลงไปทีละครึ่งหนึ่งเนาะ นะ ใส่ลงไปก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ทำยวบๆสักนิดหนึ่งเพื่อจะไม่ให้ฟุ้งกระจาย <laughs> ฟุ้งนั่นเองนะคะแล้วเราก็ปั่น จากนั้นนะคะทุกคนนี่คือผงฟู ใส่ผงฟูลงไปนะคะในเนื้อแป้งอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่อีกไป เมื่อกี้หนึ่งช้อนชาแล้วเนาะใส่อีกครึ่งช้อนชานะคะ นะ หนึ่งและอีกครึ่งคนคนโคเรโคเร จากนั้นก็ใส่แป้งให้หมดเลยนะคะ โอเคเนาะ เราค่อยปั่น โอเคปั่นแป้งให้แบบเนียนละเอียดเลย นี่ค่ะฟอร์มนะคะหนึ่งใช้ฟอร์มยี่สิบเซนติเมตรนะคะความกว้าง กว้างหรือเทียบกับประมาณหนึ่งปอนด์เนาะหนึ่งปอนด์นะคะ ให้มันเกลี่ยเกลี่ยความ ทั่วกันนะคะ ในฟอร์มนะ ส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ส่วนนี้ เรามาผสมโกโก้นะ ผสมสักนิดหน่อยอย่าผสมเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปกว่ากว่านี้นะคะเดี๋ยวมันจะเป็นเนื้อแป้งนะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะก็เอาผงโกโก้ที่เราผสมลงไป นะคะผสมแค่นี้พอหนึ่งผสมแค่หนึ่งช้อนชานะคะทุกคนแล้วก็หยดลงไป เพื่อเป็นจุดเป็นจุดนะคะที่เราจะทำแบบริ้วรอย อันนี้รู้สึกว่าเยอะไปด้วยซ้ำนะในช่างเธอไม่ชอบ โกโก้ก็เราใช้ช้อนส้อมเนี่ยนะคะ วน วนเพื่อจะเป็นริ้วรอยนะคะ เห็นไหม นี่วนไปแบบนี้นะคะวนวนวน วนตามที่เรากำหนดเนี่ย นี่เอาให้ทั่วสักนิดหนึ่ง ทั่วหน้าเค้กแตะขอบนิดนึงโอเคได้หน้าเค้กแบบนี้แล้วเราจะเข้าเตาอบนะคะใช้ไฟที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะอบไปประมาณสามสิบห้านาทีนะ สามสิบห้านาทีแล้วนะคะเดี๋ยว เรามาจิ้มดูนะคะว่า เสร็จหรือยังนี่จิ้มตรงกลางเลย ชึบ เสร็จหรือยังครบสามสิบห้านาที โอ้ยได้แล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะครบ สามสิบห้านาที เราก็จะมาแกะออกจากฟอร์มนี่ ชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ริ้วรอยสวยมากเห็นไหม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอืม มามัว เพราะว่าดิ่งทำแค่ริ้วรอยเล็กๆนะทุกคน เนื้อเค้กนุ่มฟูหอม น่าทานมากค่ะ แล้วแต่ถ้าคุณชอบโกโก้เยอะหน่อยนะ ข้างในก็จะมีความเป็นโกโก้เยอะกว่านะคะ แต่นี่ก็ริ้วรอยอยู่ด้านบน น่าทานไหมทุกคน หอมมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน อืม บ๊ายบายค่ะ ค่ะ เค้กมาหมัวคู่กัน จะมีริ้วรอยของโกโก้ด้านในนะคะ สวยๆค่ะ